สวัสดีฮะ TheMadScout นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่ผมก็ไม่คิดว่าจะเล่น แล้วก็ไม่มีใครน่าจะคิดว่าผมก็จะเล่นด้วยแหละ <laughs> โอเค วันนี้เราก็มาอยู่เกม The Sims สี่ นะครับผม แล้ววันนี้เราก็จะมาใช้ชีวิตเป็นคนในนี้กันนะฮะ เนื่องจากว่ากระแส จี ที เอ Roleplay มาเยอะใช่ไหม อันนี้ผมก็เป็นนี่ไง ผมก็ roleplay เหมือนกันไง แต่ว่าเป็น roleplay อีกแบบหนึ่งที่แบบว่าไม่ต้องแข่งขันกับใครนะครับผม โอ้เป็นเอ่อเป็นอะไรที่ก็สงบสุขเลยทีเดียว โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่น The Sims กันนะฮะ เราจะมาทำการ อ่าสร้างตัวละครจากในเรื่องนะครับผม อันนี้คือมันจะให้เรา อ่าสร้างเรื่องราวนะฮะจากตัวละครของเราด้วยการตอบคำถามเพียงไม่กี่ข้อนะครับผม แล้วจากนั้นเราก็จะได้ทำการเล่นเป็นตัวละครนั้นๆ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าเริ่มจากคำถามง่ายๆก่อน ฉันอายุเท่าไหร่ อ่าผมจะเล่นเป็นอายุของแบบแรกเริ่มของการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าการใช้ชีวิตใช่ไหมการสร้างเนื้อสร้างตัวนะฮะเราเล่นเป็น young adult ก่อนเลยแล้วกันนะฮะเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ขั้นแรกนะครับผมอายุประมาณตั้งแต่อ่าเท่าไหร่นะยี่ห้ายี่ห้าขึ้นไปไหมใช่ไหม gap ประมาณยี่ห้าถึงสามสิบกว่าๆใช่ไหม young adult อ่าฉันรู้สึก อ่าดีเวลาได้ช่วยใครช่วยใครครับช่วยคนช่วยแมวออกจากต้นไม้หรือว่าช่วยตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวช่วยตัวเอง แปลกเลย อ่าผมรู้รู้สึกดีเอาอิงความจริงเลยนะผมรู้สึกดีที่ได้ช่วยคนนะผม
Oh, oh, is it
How do I act around groups of people อ่าเมื่อตอนที่อยู่ในท่ามกลางคนเยอะๆเนี่ยฉันจะทำยังไง ผมอ่า ensure everybody happy แน่นอนนะผมเป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นมีความสุขอยู่แล้วครับอืมฉันอยากจะไปที่สวนสาธารณะเพื่อที่จะไปสูดบรรยากาศไปวิ่งเหยาะๆไปนี่นี่ไงผมวิ่งไปลูบหัวหมา
Bimka Cecil.
โคตรชอบเลยชอบอยู่หลังกล้องหรือหน้ากล้อง
Hmm.
อืมไม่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 เปลี่ยนคำถามดีกว่าอุ้ยดูนั่นสิปาปารัสซี่อยู่หน้าบ้านน่ะทำไงทีนี้ <laughs> จะหลบหนีหรือว่าจะโอ้ promote myself โอเคมาโอเคตอนที่เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กฉันฝันที่จะอยากทำงานในไหนทำงานเพื่อตัวเอง ทำงานกับหุ่นยนต์หรือว่าทำงานบนอวกาศฉันอยากเป็น ผมอยากทำงานกับตัวเองมากเลยครับผมทุกวันนี้ แหมมามาดูกันว่าเราได้นิสัยอะไรบ้างนะครับผม โอ้โห <laughs> สุ่มอะไรมาให้วะเนี่ยมันมันดูเกาหลีจังวะสวัสดีที่ได้เจอนะ อ่าไม่ต้องกลัวเลยนายสามารถเลือกเพศให้ฉันเลือกหน้าตาของฉันแล้วก็เลือกเสื้อผ้าฉันได้ด้วยแล้วก็อย่าลืมเลือกชื่อให้ฉันด้วยล่ะจัดไปโอเคเรามาดูนิสัยกันก่อนนะฮะตอนนี้อ่า Friend of the Animal เป็นพวกรักสัตว์นั่นเองโอเคตามที่เรา ได้ตอบคำถามเมื่อกี้นะฮะอันนี้ก็เป็น good นะฮะ เป็นพวกมองโลกในแง่ดีนะฮะ โอ้เป็นคนรักหมาเอ้ยพอดีเลยอยากได้อย่างนี้พอดีแล้วก็ Music Lover ครับผม ตามนิสัยจริงๆของผมเลยผมชอบเล่นดนตรีอาชีพที่มาให้มาตอนแรกเป็น อาชีพที่ให้มาตอนแรกนี่เป็นนักแสดงนะฮะ skill ก็จะเป็นฟิตเนส skill ร้องเพลง โอ้ยเกิดมาเป็นลูกคนรวยว่ะฐานะปานกลาง above average นี่คือแบบเหนือปานกลางขึ้นมานะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าไฮโซเท่าไหร่มาทีนี้เรามาจัดการเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมกันดีกว่า <laughs> หน้ามันคุ้นๆปะวะหรือว่าผมคิดไปเองวะ โอเค ทีนี้เรามาดู อะไรกันสักอย่างดีกว่า ทรงผมก่อนเลยเปลี่ยนเลยทรงผมแบบโอ้โหมัน ผมไม่ชอบสีฉูดฉาดอย่างนี้แล้วผมเป็นคนที่ต่อให้เป็นคนมีตังค์เราก็ต้องทำตัวเรียบๆง่ายๆไว้เข้าไว้ครับผม อืม หน้าเหรอ เอาตานี่ผมเปลี่ยนดีกว่า ตาสระอีนี่ตาแบบเหมือนเสือไง ตาเสือตาแห่งโชคลาภบารมีตาสีฟ้าด้วยเฮียนารูโตะปะเนี่ย <laughs> นี่มันเหมือนอะไรสักอย่างอะมัน <laughs> ดูไม่ค่อยสมประกอบกันไม่รู้ <laughs> โอเคมึงเป็นคนชาติไหนเนี่ยเอามาดูพวกของประดับตกแต่งกันบ้างนะฮะทีนี้เย็ดเค สีดำผมว่าเท่นะเย็ดเคโคตรล็อกอะไอ้เหี้ยข้างนี้อะ ข้างนี้ข้างนี้ได้ปะอีกข้างหนึ่งได้ไหม โอ้เอาวะ <laughs> สายมูก็มาแหวนก็มาแหวนก็มาว่ะโอ้ยเย็ดเคไงคนรวย เป็นแบบพังๆหน่อยฮะ โอ้โห ทำไปเพื่อเหี้ยเลย มึงทำไปเพื่อเหี้ยเลยมึงทำไปทำเหี้ยเลย มึงทำงานเสร็จมึงเตะบอลต่อได้เลยเนี่ย โอเคมาตอนนี้เรามาให้ชื่อเขาดีกว่านะฮะดูจากลักษณะโครงหน้าแล้วเนี่ยน่า ภูมิหลังประวัตินี้น่าจะเป็น ลูกครึ่ง ยุโรปลูกครึ่งเกาหลีแล้วกันนะครับผมโอเคอันนี้เป็น ซูจินนะครับผมซูจินเป็นชื่อที่ผมสุ่มมาเมื่อกี้เลยนะฮะต่อไปจะเป็นนามสกุลใช่ไหม นามสกุลนี่ขอเป็นแบบอ่าเอาเป็นอเมริกันชนเลยแล้วกันนะฮะ แอนเดอร์สัน ซูจินแอนเดอร์สันแล้วกันโอเคเป็นอ่าภูมิหลังประวัติตัวละครเราเป็นเซเลบริตี้ใช่ไหมเป็นพวกรักแมวรักหมามันจะไม่มีหมาได้ไงฮะเราต้องเพิ่มหมาสักตัวหนึ่งแล้วกันพันธุ์ที่ผมชอบนะเป็นนี่เลยจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Golden Retriever นั่นเอง แต่มัน <laughs> มันดูน่าโง่มากเลยนะเอาจริงๆผมว่า The Sims มัน ทำหมาให้มันดูเหมือนจริงกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอวะ Golden จริงๆอ่ะขนมันเยอะกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชมขนมันแบบมันน่ามันน่ากอดมากอ่ะแต่เกมมันได้แค่นี้ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะชาวล็อกไปไหนเนี่ยโอเคเอาเป็น original แล้วกัน หมาอ้วนๆ ตัวใหญ่ๆด้วยเสียงนี่ขอดุๆหน่อย เย็ดเข้ เอาดุๆแบบทุ้มๆเลยนะนะ <laughs> เสียงแม่งดุกับรถไปเลยโอเคเรามาเลือกนิสัยให้ให้มันกัน โดยพื้นฐานแล้วใน Golden Retriever ก็จะเป็นหมาที่อ่า friendly นะครับผม ทีนี้เราจะมาดูกันว่า เราเลือกอะไรได้บ้าง โกลเด้นเป็นหมาขี้เล่นใช่ใช่ใช่ ผมไม่เคยเลี้ยงนะแต่ว่าผมก็อยากจะเลี้ยงเหมือนกันในชีวิตนี้ แล้วก็เป็นหมาที่เอ่อ มันชอบกัดสิ่งของไหมมันไม่น่าจะกัดสิ่งของเหมือนกับ อ่าไซบีเรียนฮัสกี้ใช่ไหมเอาเป็น อ่าหมา active แล้วกันโอเคสามนิสัยนี้ก็น่าจะเลี้ยงยากแล้วนะผมทั้ง friendly playful แล้วก็ active เนี่ย <laughs> น่าจะต้องพาไปวิ่งบ่อยๆมากแน่นอนโอเคเรามาดูกันทางด้านของปลอกคอกันบ้างดีกว่า อุ้ยขน <laughs> กดเปลี่ยนแล้วมันไม่มันไม่ใช่โกลเด้นแล้วอะมันกลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้อะเสื้อผ้านี่ปลอกคอ เยส โอเคสีดำฮะสีนำโชคเรา เราชอบสีดำ ไปหมาชื่อ บ๊อบ อ่าสวย นี่แหละ ไปเริ่ม <laughs> หมามันก็โอเคอะแต่ว่าเจ้านายมันแปลกๆกันไม่รู้สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กัน กับลานโล่งๆโง่ๆติดคลองนะครับผมแต่เนื่องจากว่าเราไม่มีอะไรทำเลยมา บ๊อบ
Oh, yib sharbakaru anar.
นะขอขอกอดหน่อย
Iroquois refsig. Yam full step.
ขอกอดหน่อยบ๊อบ
Oh, tell a Jim Wibsey.
เอ้ยเด็กดี
Orange Jesse.
มาทีนี้เรามาสร้างบ้านกันดีกว่าบ้านจะดีได้ด้วยรากฐานที่มั่นคงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะทำการ สร้างห้องก่อนเลยแล้วกัน โอเคเอาจริงๆเลยนะผมบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ค่อยมี หัวคิดเรื่องการสร้างบ้านเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้น่าจะโอเคอยู่สำหรับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ starter ใช่ไหม starter home เป็นบ้านหลังแรกนะฮะ แต่ว่าในอนาคตนี่เราอาจจะทำการ renovate เพิ่มนะครับผม ผมจะเล่นไม่ใช้สูตรนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนเลย นะทีนี้เรามาดูพวกกำแพงหน้าต่างประตู อันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะสำหรับการอยู่อาศัยคนเดียวกับหมาหนึ่งตัวไปเรามาลงของพื้นฐานให้หมดเลยว่ะประตู ประตูเราเอาเป็นแบบว่า เริ่มแรกก่อน starter นี่ประตูอย่างนี้ฮะ ประตูเดี๋ยวผมเอาเฉียงๆมาหน่อยดีกว่าโอเค พอลองนึกถึงสภาพความเป็นจริงนะฮะเวลาเราเปิดเข้าบ้านมานี่เราอยากเจออะไรก่อน เราก็ต้องเจออ่า แน่นอนเราต้องเราต้องเจอโต๊ะกินข้าวก่อนนะฮะโต๊ะกินข้าวก็แบบนี่ติดหน้าต่างเปิดมาก็คือแบบ เขาเรียกว่าชมวิวทิวทัศน์ใช่ไหมเก้าอี้เป็นตัว เก้าอี้ตัวเดียวก็พอแล้วฮะ เฮ้ยแต่ว่าเอาไว้เอาไว้สักตัวนึงก็ดีเหมือนกันเผื่อเวลามีแขกมาบ้านหน้าต่างก็เอาเป็นไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะฮะนี่แบบเอามันแบบว่าเปิดปิดได้ <coughs> แต่ผมก็ไม่เคยปิดเปิดปิดหน้าต่างในเกมนี้สักทีเลยพอเราเข้ามาปุ๊บเราเจอโต๊ะกินข้าวใช่ไหมแล้วพอเรามองเข้าไปอีกปุ๊บเราก็จะเจอกับ ครัวมันต้องเป็นห้องครัวยังไงล่ะอุ้ยมีเตาไฟฟ้าด้วยอ่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมไม่รู้นะว่าแม่งมีเตาไฟฟ้าด้วย เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งสมกับเป็นฉายาเกมหลักร้อย ดี แอล ซี หลักหมื่นจริงๆ <laughs> ตู้เย็นนี่ขอเป็น อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ตู้เย็นเหรอ มันเหมือนเหมือนตู้เก็บ ตู้เก็บอะไรสักอย่าง โอเคเท่ดี เอาเป็นแบบสีแบบโทนดำเลยกัน สวย ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เตานี่ อย่าลืมขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ ถังขยะสักอัน นี่เลย ปึ๊บ นี่ วางข้างตู้เย็นไป แล้วก็นี่นี่นี่ขาดไม่ได้เลย นี่ที่ใส่อาหารหมา มา ตอนนี้เจ้าบ๊อบเราจะมีอะไรกินกันละ อ่า ผมขอให้เจ้าบ๊อบมากินนอกบ้านแล้วกันนะ เพราะว่าถ้ากินในบ้านน่าจะติดหรือเปล่า โอเค ถัดจากห้องครัวนะฮะ ถัดจากห้องครัว อันนี้คือห้องครัวของเรานะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ไม่มีซิงค์นี่หว่า เหี้ย ลืมใส่ซิงค์ แป๊บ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 ซิงค์ล้างจาน เอาแบบถูกๆไปก่อน นี่ ไง สวย เสร็จแล้วห้องครัว ต่อไปนะผมจะทำส่วนนี้ให้เป็นห้องนอนนะครับผม ห้องนอนนี่หลักๆเลยก็ต้องต้องมีแค่เตียงใช่ไหมเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะฮะ แค่สองอย่างนี้ก็เป็นห้องนอนได้แล้ว เราดูเตียงเดี่ยวกันดีกว่า เตียงเดี่ยวนี่ขอเป็นแบบอ่างบประมาณสักไม่เกินห้าร้อยแล้วกันนะ ขอแบบนี่ เฮ้ย space saving ว่ะ เอาหันมาทางนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าขอไว้ข้างเตียงนี่ นี่แหละ โซนนี้แหละ นอนได้แล้วทำทำเป็นห้อง เขาเรียกว่ามี privacy นิดนึง ทีนี้ก็จะสมมุติว่านอนอยู่นะ เปิดมาก็เจอ <laughs> ห้องครัว เปิดมาก็คือทำอาหารกินได้เลย แหมสุดยอดไปเลย โอเค ส่วนโซนสุดท้ายนะฮะ ไม่ต้องบอกก็รู้ ห้องน้ำครับผม ห้องน้ำกับห้องนอนติดกันไปเลย แต่ว่าประตูอยู่คนละด้านกันนะ นะ ประตูห้องน้ำต้องเป็นแบบนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เปิดเข้าไปแบบนี้ ชักโครกใช่ไหม ชักโครกขอเป็นแบบ อืม The Ambassador นี่ไง <laughs> ชักโครก basic ที่ใครๆก็ต้องรู้จักนะฮะ The Ambassador เนื่องจากว่าเรามีหมานะฮะผม เรามีหมาหนึ่งตัวเจ้าบ๊อบนะฮะ หมาก็ต้องการการอาบน้ำ เพราะฉะนั้นเราจะทำแค่ shower ไม่ได้ครับผม เราต้องเอาเป็นอ่างอาบน้ำแล้วกัน รู้สึกว่าราคาอ่าง อ๋อ นี่ไงถูกๆก็มีนี่หว่า สีดำไปเลย นี่แหละ เดี๋ยวเป็นสีส้วมเดี๋ยวทุกอย่างเป็นสีดำ สีดำเนี่ยเฟี้ยว โอเค ห้องน้ำก็ประมาณนี้แล้วกัน ของตกแต่งขอเป็นอ่าที่แขวนผ้าเช็ดตัวแล้วกันนะ เอาไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่า เออ <laughs> โอเค ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ อ่าไฟนะฮะ ที่ให้แสงสว่างทำให้บ้านเราไม่ดู มืดแล้วก็น่ากลัวเกินไป นี่ดีกว่า เอาเป็นไฟ basic เลย เอาเป็นไฟติด ไฟติด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เพดานแล้วกันนะฮะ ceiling ceiling wall ceiling lamp โอเคตรงนี้ก็สักสองอัน ฮะสวยเป็นไง แค่นี้ก็พร้อมอยู่แล้วครับผมต่อไปก็เป็นอ่า วอลเปเปอร์แล้วก็พื้นนะฮะพื้นห้องน้ำห้องน้ำผมขอเป็น ห้องน้ำมันต้องเป็นลายแบบเหมือนเป็นนี่ใช่ไหมเออนี่สดใสสดใส แต่ส่วนมากเขาจะทำเป็นลายอ่าเนี่ยฮะลายตารางหมาฮอตกันไม่รู้ทำไม เพราะมันก็เข้าดีนะนี่นี่แบบนี้เลย นี่ไง เข้ามาก็รู้แล้วว่าเนี่ยคือห้องน้ำส่วนห้องนอนเราเป็นอ่า เป็นหินไหม เฮ้ยเป็นไม้ดีกว่าพื้นไม้พื้นไม้ พื้นไม้น่าจะมากว่า อันไหนวะพื้นไม้เอานี่ไง อ่าไม้ขาวไหม เฮ้ยมันดู มันก็ดูมินิมอลดีนะเนี่ยคุณทำไปเล่นไป โอเคขยับมันนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว บั๊กเข้าไปในกำแพงหรือเปล่าโอเคเตียงนี่นอนทางเดียวนะฮะเรานอนหันไปทางนี้ก็คือแบบว่าก้าวขึ้นเตียงปุ๊บแล้วก็นอนเลยเป็นเตียงเดี่ยวไงเราไม่ต้องการให้ใครมานอนด้วยอยู่แล้วเอาไว้เงี้ยแหละถูกแล้ว แล้วก็วอลเปเปอร์ อุ้ยเท่อะเนี่ย นี่ดูดีอ่ะทำไปเล่นไปถ้าเป็นสีดำก็โอ้โหหรูหรานะ เออว่ะมินิมอลแต่ว่าสวยงามครับ งบน้อยแต่ว่า งบน้อยแต่ได้ใจเรียกว่างี้ดีกว่า งบน้อยแต่ถูกใจแน่นอนส่วนตัวบ้านที่เหลือก็เน้นเป็นโทนดำแล้วกันฮะ หืม modern modern ค่อนข้างจะ modern เลยทีเดียวโอเคนี่แหละสวยงาม ขั้นตอนสุดท้ายเป็นพื้นนะฮะ ผมชอบสีขาวมากเลยนะสีขาวมันดู น่าสบายหูสบายตาดี โอเคสีขาวเลยแล้วกันไงโอเคทีนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านหลังใหม่ของเราแล้วทีนี้เราจะพา น้องบ๊อบเราเข้าบ้านก่อนดีกว่า มา เรียกหมามาด้วย
Ospa.
มาบ๊อบตามมา เดี๋ยวตั้งไฟให้เป็น auto light แล้วกัน สวย เอามาดิบ๊อบ มาแล้วเป็นไงบ้านใหม่
Bazoo, Turp.
ดีไหมมาเล่นกับหมาสักหน่อยแล้วกัน
Oh. Gumao. Oh, yum. <laughs>
<laughs> มันไม่เหมือน
Yum. Oh.
มันก็คือ Golden Retriever เหรอเนาะ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าทำไมมัน
Oh, oh.
ทำไมทำไม Golden Retriever ในชีวิตจริงมันดูน่ารักกว่านี้วะโอเคตอนนี้พอเรามีบ้านแล้วนะฮะ
Nice.
เรามีที่อยู่อาศัยแล้วใช่ไหมเราก็จะทำงาน หางานใช่ใช่ใช่เรามีงานเราเรามีอาชีพอยู่แล้วนะเราเป็นนักแสดง เราจะติดต่อกับเอเจนซี่นะฮะนะฮะเลือกเอเจนซี่เอเจนซี่สองอันนี้มันต่างกันยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าดูอันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นรายการทีวีมากกว่า เฮ้ยเพื่อนบ้านมา เพื่อนบ้านมา เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายเพื่อนบ้านก่อนทักทายเพื่อนบ้านก่อน จะนั่งทำไมเลย <laughs> อยู่ดีก็ชอบนั่งเอง
Lovo,
สวัสดีครับสวัสดีครับบ้านสวยไหม
Gadathoi,
ครับ
Kaparo Pondal, Bruja Galopa, Almost, Sikafoof,
จ้องตาอะไรขนาดนั้น
Planifaj Lika,
มึงมึงจะจ้องอะไรขนาดนั้นนะคือ
Brofa Balfoy, Arababa.
คือถ้าเป็นชีวิตจริงจ้องขนาดนี้ผมต่อยแล้วเนี่ย <laughs> เอาจริงว่าต่อยเป็นผู้หญิงก็เหอะ
Darkendown.
เฮ้ยกินอะไรอ่ะน่าน่าสนใจว่ะ
Oh.
Snozaguarzo.
สวัสดีครับ
Sharpchanil.
สวัสดีครับทักให้หมดอะ
Subao. Bronum Endevor.
introduction
Tomba Fwash.
คุยเรื่องคอมนะบ่นสงสัยอยากได้คอมบ่นว่าอยากได้คอมเมื่อกี้
Flames Farben.
ใช่ไหมอืม
Hmm.
มันดีมากเลยอ่ะ
Hey.
Uh-huh.
ผมพยายาม
Meshka!
ผมจะพยายามคิดแล้วกันนะว่ามันพูดว่าอะไร
Vishabor! Forno!
ดูจากสิ่งที่มันพูดมาเป็นเครื่องหมายคำพูดนะฮะฉันว่ารูปปั้นใน
Bumina Fuina! Ejbaloi. Flamon Vishba.
พิพิธภัณฑ์มันก็ดีมากเลยนะ
Sensibi Kinniku.
Huh.
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
Swarsa. Githara.
มันเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไปดูกันแต่นะ
Merkel Yura? Baba.
Oh.
ลูกเสือมาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย เฮ้ยลูกเสือเหรอเฮ้ยมา สวัสดีครับยืนกันใกล้ไปปะวะ ไม่กลัวโควิดกันนะนี่มาแล้ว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  คนนี้เขาชื่อว่า
Ha ha, Jarzook.
ฮิวโก้วิเลเลียวนะฮะ
Uh-huh.
อ้าวเป็นลูกเสือนี่เอง
Choba Quimsba. Dimple
กูกูไม่รู้มึงกินอะไรอยู่แต่กูว่าน่าจะเย็นแล้วล่ะ
Sway. Sembo Cap.
เอาพี่แก่คนนี้เขาไม่ หนาวหรอวะไหนลองมาคุยเรื่อง
Bene Benai.
Famous band trip.
Huh.
ที่ตกปลา
Sheflin. Uh-huh.
Chabo Bakel.
So, Arbe.
Eh, Umbachaba.
Get a Venus.
<laughs> อยู่ดีก็
Mishkafana.
ปลอบใจเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
Flish?
เอาปลอบใจเสร็จแล้วก็ถ่ายเซลฟี่อะไรวะเนี่ย
Tuga.
ไอโฟนซะด้วยเอาคนคนนี้เขาเป็นอะไรทำไมเขาทำหน้าตาแบบ
Boy. Jabeen. Nobi Yermta.
ทำไมเขาหน้าตาดูอาฆาตมากเลยชีวิตไม่ค่อยมีความสุขอะฮะ
Fong the Seraphi, Elu,
เป็นลูกเสือนี่คือ ไม่ค่อยมีเงินเหรอหรือว่าไง มันดูเหยียดไปวะไม่หรอก
Wash, Tombrupum Caro,
เราก็ถามไงเราก็ถามด้วยความเป็นห่วงไงเออ
and Bok Taxi what?
เดี๋ยวนั้นแล้วมาคือยืนคุยอะไรเฮ้ยเดี๋ยวมึง
Uma. Jadi.
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ข้างนอกกูอยู่ตรงนี้มึงเคาะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมามาคุยกันก่อน
Ene.
friendly introduction สวัสดีครับ
Chima Rabu.
มาจับกลุ่มคุยกัน
Flavum.
คุยกันคุยกันหน้าบ้านกูนี่แหละ
Nabasani.
เออไม่ต้องไปไหนกันแล้ว
Darkendown. Uh, Lenojongi.
<laughs> นี่ก็เป็นเวลาบ่ายห้านาทีแล้วนะฮะ
Hello, Yam. Noxa.
อืม เราเรื่องตลกให้ฟัง
Sababia Bor. Zaffo. So.
<laughs> มายืนหนาวแล้วกันห้าหกคน เอ้าสวัสดีครับป้า
Fala. Sikara Quinarb.
Ah.
สวัสดีครับป้าสนใจมาร่วมวงสนทนาแล้วกันไหมฮะ
Larsa.
ป้าไปแล้วอะ เอาไม่ทันนะป้าไม่ไปแล้วอะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดินเข้าไปได้ไงเฮ้ยยังไม่ให้เข้าไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยกีตาร์กูปล่อยปล่อยกีตาร์กู
Oh.
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมานี่ก่อนออกมานี่เออ
Kogila
New York Benoit?
ไอ้เหี้ย
J.
มารยาทคนในเกมนี้แม่งโอเคคุยจบแล้วทีนี้เราจะ ทำการ
Baby Bully Galan.
send home ทีละคนแล้วกันนะฮะ
Maybe Gobi.
Dag dag.
ชูชู
Who?
ไอ้เหี้ยไล่เป็นหมูเป็นหมาเลยไอ้เหี้ย
Lovo, Galathor, Tomba Fwa.
ซาเวจชิบหายเลยสัตว์ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงน้ำไหมครับผมจะซูมเข้าไป นั่นแหละครับ โอ้โหเอาวะ ส้วมสีดำมันแปลกๆป่ะวะมารู้สึกว่าตอนนี้จะเริ่มไม่หิวแล้วนะเรามาหาอะไรกินกันดีกว่า เรามาทำการคุกกันเลย อ่าเลเวลแรกเราทำอะไรได้บ้างเนี่ยอ๋อพวกนี้มันต้องใช้เตาเตาอบด้วยนี่หว่า fruit salad เอาเป็นอ่า นี่ดีกว่า fruit salad ไป เอ้า อ๋อ อ๋อทำไม่ได้เคาน์เตอร์มันมีไม่พอไงอ่ามันต้องมันต้องมีไอ้นี่อันนึงอะโอเคไม่งั้นมันทำอาหารไม่ได้ฮะโอเคหั่นแอปเปิลนะ <laughs> มันจะดมทำไมวะดมแล้วก็ทำหน้าแบบอู้ <laughs> อู้ มันเป็นแอปเปิลที่หอมมากเลย เอาแอปเปิลกลายเป็นแตงโมเฉยเลยเอ้าอะไรวะแล้วกลับมาเป็นแอปเปิลต่อเอ้าเอ้า <laughs> ตัวขาไปเก้าอี้บ๊อบขวางบ๊อบแต่ทำอาหาร มีขี้เกียจเราตรงนี้โอเคเทใส่ถ้วยถ้วยที่มาจากไหนก็ไม่รู้ เอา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  ค่อยๆทำสิเอ้ยยายาสกปรกอย่าแค่ขี้หู โอ้ ทั้งมือเลยเหรอ มึงเพิ่งแค่ขี้หูมานะฮัลโหลจะได้กินไหมในชาติเนี้ย อันนี้ก็ยืนเห่าอยู่นั่นแหละพี่ไผ่ อ๋อนี่คือเสร็จแล้วเหรอ เอ้ย ดูนั่นสิครับสีสันมันดูน่าทานมากเลย มันเป็น fruit salad ที่อ้าวจริงมันดูน่ากินมากนะนายบ๊อบกินบ้าบ๊อบ Give some food to Bob มาฉันรู้นะว่านายเป็นหมาแต่ว่านายก็น่าจะกินผักถูกไหม
Envoy.
ยื่นมือไปนอกกำแพงแต่อาหารตกข้างใน โอเคอร่อยไหมบ๊อบ นั่นแหละนะที่เขาเรียกว่า fruit salad เนี่ยมันไม่ใช่เนื้อนะแต่มันเป็นผักนายรู้หรือเปล่าปกติผมเล่น The Sims นี่ผมไม่เคยแบบเปิด speed แค่หนึ่งนะปกติผมกดเลขสามเนี่ยผมไป ultra speed ตลอดเลยนะ <laughs> แต่เวลาพอมาเล่นแบบว่า speed ปกติที่ชาวบ้านเขาเล่นกันมันก็แบบเออดูดีอะได้เห็น detail ได้เห็นอะไรเยอะแยะเลยงานเรางานแรกเราเริ่มวันไหนนะเก้าโมงใช่ไหม โอเคมาเรามาทำการฝึกฝน skill กีตาร์ก่อนนะฮะ เฮ้ยอะไรอะบ๊อบปวดฉี่เหรอ โอเค ต้องสั่งหมาให้ไปฉี่เวลาเราเลี้ยงหมาเนี่ยเราต้องคอยสั่งให้หมาทำนู่นทำนี่ก่อนเหรอ คือมันต้องทำงานจริงๆอะผมไม่รู้เนี่ย ผมก็นึกว่าหมามันจะแบบหาที่ของมันเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแมวอะไรอย่างเงี้ย อ่าเวลสองละมันต้องการเวลอะไรวะ กีตาร์เวลสองโอเคเสร็จละตอนนี้ซูจินของเราก็ได้ บรรลุการเป็นอรหันต์ขั้นที่สองแล้ว จากการเรียนรู้จากคลิปอาจารย์แดงนะครับโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้วเราจะพา ซูจินเราไปเที่ยวในเมืองกันดีกว่านะฮะมาดูซิแถวนี้มีอะไรบ้าง <laughs> บ้านกูมันดูเล็กมากเลย ถึงแล้วที่นี่นะคือห้องสมุด Willow Creek Archive ยังไงล่ะ ที่นี่มันดูเงียบเหงามากเลยมันมีแค่กูหรือเปล่าวะเนี่ยที่มาที่เนี่ย
Sabao.
เอาไปเลย เย้ รูปหัวทีนึง
Oh,
โคตรเอาใจใส่
Yarpanoosh.
รักหมาจัดจัดมาเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เรา ทำบ้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะ นี่มันโต๊ะใครเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลย <laughs> หาอะไรอ่านสักหน่อยดีกว่า read something ไป เดินเข้าไปเลย อุ้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือช่างหรือเปล่า Handle Handiness level หนึ่งนี่ไง อ๋อ อ่านหนังสือแล้วเพิ่มความรู้ มีความรู้ประดับสมอง สุดยอดโอเคนี่ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะฮะ อันนี้รู้สึกว่า อ่าพี่ซูจินของเราน่าจะเริ่มง่วงแล้วนะครับผม เราจะทำการพาเขากลับบ้าน ถึงบ้านแล้ว sleep ครับ รอเลย อืม บ๊อบไม่นอนเหรอบ๊อบ บ๊อบยืนสะบัดหัว หมาชาวล็อก โอ้โห ไอเตียงนี่คือแบบให้ energy น้อยมากอะ นอนนานมากกว่าจะเต็มอะเอ้ยปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว เข้าห้องน้ำก่อน บ๊อบน่าจะมาคอยดูฉันอย่างนี้ไม่ได้นะบ๊อบ อ๋อไม่ทันแล้ว <laughs> ห้องน้ำมันก็นอนได้เหรอวะ หิว มา เฮ้ยกล้ามเป็นมัดๆเลยว่ะ นี่มันหุ่นนายแบบชัดๆเพิ่งเห็นชัดๆก็ตอนนี้แหละ อ่าอันนี้ทำอะไรอะ Mac and cheese อ่ามักกะโรนี
Oh, oh,
เอ้า
Steve.
<laughs> ไม่ต้องแดกแล้ววันนี้ คนๆค่อยๆคน แล้วก็เดินมา มุมอร่อย นี่เอ้ยเสร็จแล้วเหรอ คนๆแค่นี้เสร็จแล้ว หนาวหนาวหนาว <laughs> หนาวดิ ไม่หนาวได้ไงดูแต่งตัวดิ อ๋อ หน้าตาดูไม่ค่อยสู้ดีเลย
Oh. Scoof. Huh.
เป็นไรเป็นไรหนาว หนาวใช่ไหม หนาวซื้อไอ้นี่ให้ดีกว่า Thermocaster Thermostat นี่ เครื่องปรับอุณหภูมิ หรือเรียกง่ายๆว่าแอร์บ้านเรานั่นแหละฮะ <laughs> โอเค ปรับให้เป็น warmer แล้วกัน โอเค เพิ่มอุณหภูมิ กดเปิดฮีตเตอร์หน่อยแล้วกัน เอ้ย สวยนะยิ้มยิ้มแฉ่งเลยสัตว์ หาไปออดิชั่นแล้ว ไปออดิชั่นแล้ว โอเค ทีนี้ก็รอผลนะฮะว่าเราจะออดิชั่นผ่านหรือเปล่า เอ้า สวัสดีครับพี่ แหมมายืนหล่อๆหน้าบ้านผม ต้องต้อนรับหน่อยแล้ว เอาไปไหนอะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันท้อซะแล้วอะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคุยกันก่อนดิ เออ สวัสดีครับ ง่วงนอนไหมครับ
Alaba.
นอนกันไหมครับ
Flurbus.
Sleep with me ฟรี Wi-Fi นะครับพี่ ฉันน่ะไม่ชอบเอ่อท้องฟ้าใสๆเลย
Yanafab. Retinu.
ฉันชอบเวลากลางคืนมากกว่า เพราะว่าฉันน่ะหากินกลางคืนยังไงล่ะ
Balco? Balconar.
ไม่ใช่เลยไอ้เหี้ย
Wafata Boze.
ไอ้ที่นี่เขาฟิตจังวะ เฮ้ย เฮ้ยกล้ามโตเหมือนกันเลยนี่หว่าเป็นเพื่อนกันเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
Lovo.
ยึดเข้นี่มันสไตล์แขกเลยนี่หว่า
Canathoy. Ah, <laughs> Yanabi.
หญิงไทยชอบนะฮะ
Bomba Fwash.
นอกจาก
Booze.
ชาวเกาหลีแล้วชาวแขกนี่หญิงไทยก็ชอบเหมือนกันนะฮะเอ้า
Anje Turibol.
สวัสดีครับพี่
Ah, Chul, Chul.
เราเคยเจอกันมาก่อนอ๋อนี่มัน
Sarde Lipshigo. Yaba.
นายลูกเสือนี่หว่าฮิวโก้เวล
Frina de
สวัสดีครับ
Ki. Go. Ah. Go, Lark.
สวัสดีครับเป็นไงครับเอ่อชอบเล่นกีตาร์ไหมครับเออผมชอบเอ่อลามะมากกว่า
Uncle Veruda.
เออฉันน่ะอยากมีรถนะรถรถสีแดงๆด้วยรถเหมือนอาจารย์แดงเลยนะฉันอยาก
Skatibs. Ida.
ร่ำรวยอยากมีเบนซ์ อยากมีรถเบนซ์หัวปลาดุก
Lefita Kishinoble.
อืมแวมไพร์พูดถึงไอ้ที่นี่พูดเรื่องเรื่องผีสัตว์
Grevik.
ไอ้ที่นี่อยากบินนะอยากโบยบินไปแล้ว
Sub.
<laughs> ปกตินะฉันเป็นคนชอบกินเหรอนะฉันน่ะชอบไวน์แดงกับแฮมเป็นบ้าเลย
Sibani.
อ๋อไปขับจรวดเล่นดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ละอืมก็บ่นบ่นบ่นไปเรื่อย
Niara.
อ้าว เดี๋ยวนะคือมึง อัน อันนี้คือมันมันเดินเข้าบ้านมาเองนะฮะคือมึงทิ้งเขาให้คุยคนเดียวแล้วมึงก็ เข้ามาเยี่ยวอะนะ โอ้โหสุดยอดเลยโอเคครับสำหรับอ่า The Sims สี่ part แรกวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับซูจินแอนเดอร์สันใช่ไหม
Lanky. Yips, yips.
อันนี้ก็จะเป็น
Taru Gedna.
เกมจำลองการใช้ชีวิตนะครับผมที่ผมก็
Rapla. Pafin Quofi.
เออพอมาเล่นพอได้มาลองเล่นแบบว่าไม่กรอ speed เป็น ultra speed นี่ก็รู้สึกว่าเกมมันก็มีอะไรทำหลากหลายเยอะแยะมี detail อะไรให้อ่าสังเกตเยอะแยะเลยนะฮะ โอเคแล้วถ้าหากว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจมากเลยทีเดียวสำหรับวันนี้TheMadScout กับเกม The Sims สี่ แล้วก็พี่ซูจินนะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย